สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะครูมาชวนเด็กๆเล่นดีกว่าค่ะ เราไม่ถือว่าเป็นการเรียนแบบจริงจัง อันนี้เราทบทวนกันแล้วนะคะ เพราะว่าใกล้จะสอบแล้วนะคะเด็กๆคะ เด็กๆคะวันนี้ครูมาทบทวนดีกว่าค่ะ เด็กๆรู้แล้วค่ะ ครูสอนแล้วแล้วแอบเห็นว่า teacher ก็สอนเด็กๆแล้วด้วยนะคะ เกี่ยวกับลักษณะต่างๆ เช่น สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม วงรี หรือเป็นรูปดาวต่างๆ วันนี้นะคะ ครูมาทบทวนรูปวงกลมหรือทรงกลมนั่นเอง คิดไม่ออกละสิว่าเป็นแบบไหนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะปริ้ง ครูมีลูกบอลวิเศษค่ะ เท่าไหร่คะเนี่ย1 2 2 ลูกนะคะ ลักษณะเขาเป็นอย่างไรคะเด็กๆคะ กลมหรือแบนหรือวงรีหรือสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมคะมีทรงลักษณะทรงเป็นอย่างไรคะว้าวมีคนตอบถูกด้วยเป็นทรงกลมใช่ไหมคะเชื่อว่าในบ้านของเด็กๆเนี่ยของเล่นเยอะแยะมากมายเลยที่เป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ เป็นรูปวงกลมทรงกลมแบบนี้ด้วยนะคะนี่ของครูนะคะเป็นรูปบอลค่ะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะบอลต้องเป็นทรงกลมแน่นอนเลยค่ะเด็กๆคะในบ้านของเด็กๆมีอะไรที่เป็นทรงกลมแบบนี้วิ่งไปเลยค่ะ วิ่งไปหยิบมาเลย แล้วมาอวดกันค่ะครูเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆคะในหนังสือคณิตศาสตร์ค่ะ เล่มนี้นะคะ เด็กๆดูประกอบไปเลยค่ะ หน้าที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวมาเปิดพร้อมกัน หน้าที่ 20 ค่ะเด็กๆคะให้เด็กๆระบายสีสิ่งที่เป็นทรงกลมครูก็มีมาด้วย เห็นไหมคะโอ้ลมพัด อันไหนคะเป็นทรงกลมยิ้มแฉ่งทุกอันเชียร์นะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวระบายสีทรงกลมนะเดี๋ยวครูระบายสีให้ดูนะคะ ว่าอันไหนที่เป็นทรงกลม เด็กๆชี้ได้แล้วแหละครูรู้ว่าเด็กๆตอบถูกนะคะ มาดูค่ะ เดี๋ยวทำไปพร้อมกันเนาะ เจอแล้วค่ะจึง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 ใส่แก้มก่อนใส่แก้มก่อนจึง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  จึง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  เอาละค่ะ แค่นี้พอ เด็กๆรู้ว่าที่ครูใส่แก้มให้ใส่สีสันให้เหมือนจะเปื้อนนิดๆอันนี้ค่ะเป็นลักษณะทรงกลมหรือวงกลมนั่นเองนะคะ ในหนังสือของเด็กๆมีค่ะงานง่ายมากๆเลยเด็กๆระบายสีลงไปเลยที่เป็นทรงกลม แล้วก็เขียนรอยประแค่นั้นเองค่ะ เชื่อว่าอันนี้ง่ายมากๆเลยสำหรับเด็กๆสำหรับลูกๆของครูอิ๋วเนี่ยรู้แล้วค่ะเด็กๆคะครูมาบอกแค่นี้นะคะ ไปก่อนแล้วค่ะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์สวัสดีค่ะ